ใช่ไหม
โอเค
หนูเก็บบรรยากาศได้ซื้อ
084
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมชื่อแป๋งนะครับ ผมเป็น Specialist สวัสดีครับ
004 สวัสดีค่ะ
ดูแลเครื่องตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าเครื่อง Constellation เป็นเครื่องผ่าตัดของลูกตา หรือ PPV นั่นเองนะครับ ตัวเครื่องก็จะหน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวผมแนะนำองค์ประกอบเครื่องก่อนแล้วกัน ตัวนี้หน้าจอสามารถยืดออกมาได้เนาะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่แขวนตัว balance saw นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของโมดูลต่างๆของเครื่อง ด้านซ้ายมือสุดตรงนี้จะเป็นโมดูลเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าทั้งหมดนะ ทั้ง handpiece ของ phaco หรือว่า fragmatome เราจะมาเสียบช่วงนี้ สังเกตจะมีลูกอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของจี้ เป็นไบโพล่าใช้สายไบโพล่าทั่วไปได้เลยนะครับ ฝั่งตรงกลางจะเป็นโมดูลของลม พวก vitrectomy VFC ที่ไว้ inject หรือ remove oil เนี่ย ก็จะเสียบช่วงนี้ มันจะมีสัญลักษณ์ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นรูปสัญลักษณ์ที่เป็นหลอดฉีดยาเนี่ย ตัวนี้คือ VFC ก็จะเป็นในส่วนของการ inject oil หรือว่า remove oil เสียบในช่องนี้นะครับ ดูจากสัญลักษณ์ ส่วน 3 รูกลางตรงนี้เราไม่ได้ใช้ แต่ถามว่ามันคืออะไร มันคือตัว handpiece ที่ใช้ในการใช้ลมในการบังคับ เป็น handpiece พวก forceps แล้วก็เป็น scissor ที่ใช้ handpiece เราเรียกว่า pneumatic handpiece ที่นี่ไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้น 3 ตรงกลางไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ 2 อันนี้ก็คือเป็นคัตเตอร์นะครับ เวลาเราแกะแพ็คมาปุ๊บ มันจะมีตัวในส่วนของคัตเตอร์ แล้วโผกของเขาตรงปลายเนี่ยมันจะมีสีเทากับสีดำเสียบตรงนี้ ดำเสียบดำ เทาเสียบเทานะครับ ตรงกลางอันนี้เป็นโมดูลของตัวปั๊ม เครื่องนี้ใช้เป็น Venturi ปั๊มนะครับ เวลาเราเอาเปิดคาสเซ็ตมาเราใส่เข้าไปตรงนี้ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของซีนอนก็จะเป็นไฟนะครับ เครื่องนี้จะมีไฟซีนอนทั้งหมด 2 ดวง ก็คือดวงบนกับดวงล่าง โดยจะมีทั้งหมด 4 พอร์ต เสียบช่องไหนก็ได้ เวลาเสียบปุ๊บ ตรงวงกลมถ้าสังเกตตรงนี้มันคือ RFID ตัวเครื่องจะ detect เราไปแสดงที่หน้าจออัตโนมัติว่าเราใช้หลอดไหนอยู่ ข้างบนนี้จะมีสัญลักษณ์โชว์หลอด 1 2 3 4 นะครับ ข้างล่างตรงนี้จะเป็นส่วนของเลเซอร์นะครับ
บอกว่า
ตอนใช้เลเซอร์แนะนำว่า
พรุ่งนี้ 4 โมงโทรไปแน่นอน
อย่ากด emergency stop
ไปแต่ อาจารย์เช้าหน่อยได้ไหมคะ
นะครับ เวลาคลายออกก็หมุนให้สุด
ได้ ได้
ถ้าเผลอลงไปกดเข้าไปปุ๊บตรงเนี้ยมันจะเรืองแสงเวลาที่เราเปิดเครื่องนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ถ้ามันเรืองแสงอยู่เลเซอร์จะใช้ไม่ได้ ให้หมุนให้สุด
ของอาจารย์เจ็ด
นะครับ เด้งออกมา ส่วนตรงนี้คือกุญแจเปิดปิดเลเซอร์ ให้เปิดเอาไว้ตลอดนะครับ ถ้าเผลออยู่แบบนี้เลเซอร์จะไม่ทำงาน ถ้าเราไปเปิดระหว่างเคสจะใช้เวลาประมาณ 3-4 นาที ให้เลเซอร์กลับมา activate ทำงานได้ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ foot switch ของเครื่อง Contell นะครับ เวลาเอาออกจับตรงนี้ได้เลย ยกก็ออก นะครับ ก็จะสะดวกขึ้น ด้านข้างตรงนี้ จะเป็นสวิตช์ของเลเซอร์นะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวนี้จะเป็นในส่วนของช่างนะครับเขาไว้อัปเดตซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ เครื่องจะมีสวิตช์เปิดปิด 2 ที่ 1 คือตัว main switch 2 standby switch เวลาเปิด main แล้วก็กด standby เวลาเปิดเครื่องทุกครั้งให้เสียบ UPS ด้วยนะครับ ป้องกันไม่ให้ไฟกระชาก ตรงนี้จะเป็นส่วนของเสียบกับถังไนโตรเจน
ถ้าโรงพยาบาลมี UPS อยู่
โอเค อันนั้นก็ไม่มีปัญหาครับเสียบได้เลย ตัวล้อนะครับ มีล็อกทั้งหมด 3 step ล่างสุดล็อก ตรงกลาง คือฟรีนะครับ แล้วก็บนสุดก็คือมันจะไปทางเดียวเลย ตรงอย่างเดียวนะครับ เวลาใช้ก็ให้มันอยู่ตรงกลาง เทคนิคง่ายๆ ดันขึ้นไปบนสุด เราก็เหยียบลงนิดนึง มันก็จะฟรีละ นะครับ ตัวเครื่องใช้แก๊สไนโตรเจน นะครับ ความดันแรงลมอยู่ที่ 90 ถึง 120 recommend ก็อยู่ประมาณสัก 100 ถึง 110 ประมาณนี้ เครื่องต้องเปิดไนโตรเจนเสมอ ถ้าไม่งั้นเราจะเสียบ ตัวคาสเซ็ตไม่ได้ เดี๋ยวผม test ให้ดู เวลาเปิดเครื่องปุ๊บ หน้าจอก็เป็นแบบนี้เลย
แต่ถ้า A high ผมใช้ได้ผมก็ใช้ A high ผมได้ใช่ไหม
ได้ครับ ไม่มีปัญหา
110
ใช่ครับ ประมาณ 100 ถึง 110
อืม
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของแพ็คของ
ก็นั่งชิดโลก
Vitec นะครับ ข้างหน้าจะมีเขียนระบุเอาไว้ว่าเป็น 23 gauge Total Plus Pack Vitrectomy Pack อย่างนี้นะครับ ข้างบนก็จะมีระบุว่ามันคือประเภทไหน อันนี้ก็คือ 7,500 cut นะครับ แล้วก็เป็นวาล์ว cannula แพ็คตัวนี้ เป็นแพ็คที่ใช้งานแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาผ่ามันจะผ่า คาดว่าไม่น่าผ่า แต่เดี๋ยวผมบอกวิธีผ่าเบื้องต้นแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นเทนะครับ เวลาเอาออกกดตรงนี้ นะครับ ดูหน้าจอก่อน สัญลักษณ์เตือนว่าเรายังไม่ได้เปิดแอร์
ใช่ค่ะ
pressure ยังไม่ถึงเนาะ
เสียบที่ซื้อ
น้าเลยว่าอย่างนี้ อืม
ออกไปละ
โอเค ตอนนี้ pressure มาแล้ว เปิดเครื่องมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลือกชื่อแพทย์เนาะดร.ภานุวัฒน์
ไม่เบิ่งละ
PPV ปึ๊บ ตัวนี้คือเทของเครื่อง
ไม่
วิธีเอาออกกดสีเขียวแล้วก็ดึงออกมาได้เลย
ไม่เอ็ด ไม่
นะครับ
เกะกะ เกะกะแบบเกือบ
ได้ใช้ไหมครับอันนี้
ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ไม่ใช้เนาะแต่บอกวิธี
ใช่มีอยู่ค่ะ
ได้ไม่
ตรงนี้รู้วิธีก็ดีอันนี้นะครับเวลากดอย่ากดพร้อมกัน
อืม
นะเวลาเราจะหมุนตัวนี้กดตัวนี้แล้วประคองเอาไว้ แล้วก็ปึ๊บนะครับ ก็โยกขึ้นโยกลงได้ถ้าไม่ใช้ก็เก็บไว้ โอเค นี่นะครับเลเซอร์ที่ผมบอกถ้ากดอีกมันจะขึ้นแบบนี้
อืมอืม
เรืองแสงแล้วมันจะบอกว่าเนี่ย
โทร แปดที่อีอาร์
connect fail ถ้าจะกลับมาใช้
โทรแปดที่อีอาร์
หมุนเอาออก
มันเป็นของจริง
นะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยครับมันจะขึ้นสีเทา
Custom 3D vitrectomy.
อืมกูเท่า
แบบนี้นะครับ
เห็นไหมนี่แหละ
ถ้าขึ้นสีเทาลองเช็คกุญแจ กับ emergency ก่อนว่าทางไหนนะครับ
อืม
อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวขอ ว่าจะขอที่วางของ
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใช้นี่ก็ได้
นี่ไง อ๋อนั่นน่ะเออ
เข้า
คนมันเยอะ มันร้อน
อันนี้จะเป็นแพ็คของเขานะครับเวลาที่เราเปิดแพ็คใหม่เนี่ยไอตัวนี้มันยังไม่ได้เสียบสาย เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเสียบสายเนี่ยมันจะมีสีเขาเรียกว่า color code มันจะเป็นสีใครสีมันเลยเวลาเสียบใส่เข้าไป 12 นาฬิกา อย่าบิดเยอะมากนะครับแค่ 13 นาฬิกาพอแล้ว ถ้าบิดเยอะเกินไปมันจะเปลี่ยนมันจะปีนเกลียวแล้วแอร์อะไรมันจะซึมเข้าตรงนี้ นะครับ หมุนทุกสายให้เรียบร้อย เวลาใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับใส่เองก็ได้หรือจะยื่นให้เซอร์ใส่ให้ก็ได้
เข็ม
ถ้าใส่เองก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะครับส่วนถ้าจะยื่นให้เซอร์เซอร์สามารถจับตรงนี้ได้ ข้างหลังมันจับได้ นะครับใส่ปุ๊บแล้วใส่เข้าไปตรงๆ แล้วก็ปล่อยพอได้ยินเสียงเมื่อกี้ครับ ข้อระวังก็คือ ถุง เวลาเราเปิดปุ๊บมันจะม้วนอยู่อย่างนี้
เอามาพักเอามาพักอีก
และถ้าเราเผลอมันจะหนีบถุงเข้าไปเลยเวลาผ่าตัดน้ำอาจจะรั่วออกมาทางนี้ก็ได้ ให้เอาถุงออกมาทุกครั้ง นะครับใส่ไว้ น่าจะได้ครับ
น้ำมินิ
อันนี้เป็น Balanced Salt Plus นะครับ วิธีผสมก็คือตัวเนี้ยเวลาเปิดกล่องมามันจะมีขวดเล็กๆด้วยนะครับ สังเกตง่ายๆ เข็มเขาจะมีสองฝั่ง สีขาวกับสีเงิน ฝั่งหนึ่งจะสั้น ฝั่งหนึ่งจะยาว สั้นเสียบสั้น ยาวเสียบยาว ให้เอาอันสั้นเสียบให้เสร็จก่อน เราค่อยมาใส่อันนี้ ถ้าเผลอเสียบอันนี้ก่อน เราไปเสียบอันสั้น ตัวเนี้ยลมมันจะดันแล้วน้ำจากขวดเล็กจะเข้ามาในขวดนี้ไม่ได้ นะครับ ถ้าไม่ได้ผสมขวดเล็ก ขวดนี้ใช้ไม่ได้ นะครับ อย่าเอาไปใช้เด็ดขาดเลย อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า สารและพวกสารเคมีข้างในมันจะไม่เข้ากับตาคนไข้แล้วมันกลายเป็นพิษ ผสม1ครั้งใช้ได้6ชั่วโมง ตัวนี้นะครับ แล้วใช้ก็ปึ๊บไว้ด้านข้าง แล้วก็ ตัวนี้ เวลาเปิดนะครับ ให้แหวกมันขึ้นอย่างนี้ เหมือนคิดแคป เปิด
อะไรมา เก็บไว้ให้หมด
โอเค มันไม่น่าจะพร้อมบ้าน ปกติมันจะถูกร้อยของมันเนาะ เสร็จ เราก็ เอาฝั่งนี้หมุนเข้าไปให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแคมป์ ปกติเวลาเปิดปุ๊บมันจะอยู่ ประมาณนี้ เราก็ฉีกสายออก เราก็เลื่อนแคมป์ออก เวลาอาจารย์สแตทที่ตาคนไข้เนี่ยมันจะทำให้ง่ายขึ้นเนาะ ก่อนพามทุกครั้งเช็คตัวนี้ด้วยว่าไม่ได้แคมป์อยู่ นะครับ โอเค เราก็ต่อสายอะไรให้เรียบร้อย มันก็จะมีสายสีแดงตัวนี้ เป็นสายน้ำ นะครับ ยื่นให้เซอร์ เซอร์ก็จะไปเสียบนะครับ ปึ๊บ น้ำบีบ3ใน4นะครับ ปึ๊บ เกิดไม่เป็นไร อันนี้นิดนึง สีเทากับสีดำอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าเสียบผิดเกิดอะไรขึ้น
ไม่ทำงาน
ตัวนี้คือ RFID เขาจะ detect อัตโนมัติว่าเราเสียบผิด นะครับ ถ้าเสียบถูก วงจะขึ้นเป็นสีเขียว อันนี้เป็น safety ให้อีกอันเนาะ โอเค สมมติว่าตอบถูกแล้วกัน <laughs> เราก็เช็คพวกนี้ให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าที่นี่ใช้เป็น Mayo ดัน Mayo ขึ้น ให้ระดับของ infusion ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมครับ ช่องนี้ให้มันอยู่ตรงกลาง เพราะอะไร เพราะว่ามีผลกับการ calibrate pressure ในตาคนไข้ครับ เวลาเครื่องตัวนี้เขาเป็นระบบ closed system เวลาที่เขา control IOP เนี่ย มันจะ control ได้แม่นยำที่สุด เมื่อเรา prime ทุกอย่างถูกต้องนะครับ โอเค ตัวนี้ไฟ ก็มาเสียบไว้ อันนี้ผมบอกเสียบช่องไหนก็ได้ ความสูงตามนี้เนาะ แล้วเราก็กด prime แต่คิดว่ามันไม่น่าจะ prime ผ่าน เอาหลอดไฟดีกว่า ลืมบอก <laughs> กด prime ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องเขาจะ ส่งน้ำเข้าไป fill ข้างในตัวคัสเซ็ตทั้งหมด เวลา น้ำที่เข้าตาหรือออกจากตา หรือแอร์ทั้งหมดจะถูกส่งเข้าไปที่คัสเซ็ตเสมอนะครับสำหรับเครื่องนี้ แอร์ข้างในนี้ก็จะมีตัวฟิลเตอร์สำหรับกรองอีกชั้นหนึ่งก่อนที่เข้าตาคนไข้ นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับคือคัตเตอร์ ที่ control คัตเตอร์เนาะสายสีฟ้าคือ extrusion ใช้ต่อกับ soft tip Phacomatome handpiece นะครับ สายสีเขียวคือ เขียวเข้มนี่นะครับคือ infusion ต่อเข้าตา สีขาวแอร์ นะครับ ส่วนสีแดงจะเป็น balance salt นี้เข้าเสร็จ เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นแอร์ที่เข้าต่อเข้าเครื่อง เราก็จะรอจนกว่าขั้นตอนนี้ครับ จะ prime หมดเนาะ แล้วที่สำคัญเวลาเราเสียบตัว RFID เข้ากับเครื่องครับ ตัวเครื่องเขาจะ detect อัตโนมัติว่า วันนี้เราใช้คัตเตอร์อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยขนาดกี่เกจ อย่างวันนี้สีส้ม คือ 23 เกจถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็น 25 แล้วถ้าเป็นออกสีม่วงๆก็จะคือ 27 เกจนะครับ จะมีทั้งหมด 3 เกจ เครื่อง control มี 4 ขนาด 20 23 25 27 นะครับ เอ้าผ่านเฉย
ผ่าน
<laughs> โอเค
โอเค
อ่ะ ทีนี้พอมันผ่านแล้ว มันจะเข้าหน้าจอนี้ เนาะ สิ่งที่เราต้องทำคือก่อนเริ่มเคส เปิดไฟ วิธีเปิดสังเกตไหมครับ รู้ แเวลาเปิดไฟมันจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้ ไม่ใช่เฉพาะเปิดไฟนะทุกอันเลย เวลาถ้าไม่เปิดเนี่ยมันก็จะเป็นขาวๆอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เวลาปิดก็จะเป็นอย่างนี้ เราต้องเปิดไฟแล้วอาจารย์ก็จะเอาไฟตัวเนี้ยไปส่องพร้อมกับไอตัว trocar ซึ่งไม่มี trocar จะเป็นเหมือนหอกยาวๆสีขาว ตัว trocar สีขาวคือ trocar แบบมีเว้านะครับ จะไม่มีปลั๊กแต่ถ้าเป็น trocar สีดำจะมาพร้อมกับปลั๊ก เวลา เราใช้งานเนี่ยไม่เหมือนกัน แบบมีเว้าเสียบปุ๊บดึงออกน้ำจะไม่พุ่ง แต่ถ้าเป็นสีดำแบบ non เว้าเวลาเสียบเสร็จปุ๊บอาจารย์ต้องเสียบ second instrument คาไว้ก่อน แล้วก็เอาเว้า เอาปลั๊กมาอุดเอาไว้ตอนที่ไม่มี ตัว อุปกรณ์ขวางน้ำเนาะ แล้วเสร็จปุ๊บเปิด infusion กดตรงนี้
IOP compensated infusion on 2, 5 millimeters of mercury.
นะ ครับเวลากดจะเพิ่ม IOP ลด
Infusion.
ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็น
ขึ้น
3, 1 millimeters of mercury.
ลง
2, 5 millimeters of mercury.
สมมติ น้ำหมดทำยังไง
เฮียเหรอ
Infusion.
เวลาน้ำหมด
ไปแล้วเมื่อกี้
กดที่ลูกศรคล้ายๆตัว enter เนี่ยครับ
ไม่รู้ แต่ว่าน้องมา
กดขึ้นมา
เอาซิ
เนาะแล้วก็ change แต่จริงๆอ่ะเครื่องเขาจะโชว์อยู่แล้วนะครับ เวลาน้ำใกล้หมด มันจะเด้งปึ้งขึ้นมาเลย ว่าน้ำจะหมด แล้วก็กด change มันก็จะเข้าหน้านี้เหมือนกัน
เรียนที่อยู่กับพี่
สิ่งที่เราทำคือ 1 กด start change นะครับ
ที่บอกว่า
แล้วเราก็เอาขวด balanced salt เนี่ยมาเปลี่ยน ระหว่างผ่าตัด PPV ไม่ สามารถเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องหยุดนะครับ เฉพาะ PPV นะครับ แต่ถ้าทำ phaco ทำ fragmatome แนะนำให้อาจารย์หยุดผ่าตัดก่อน ที่ไม่ต้องหยุดเพราะว่าเครื่องนี้สามารถมันจะมีน้ำสำรองเก็บไว้ข้างใน การทำ PPV เราไม่ได้ใช้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้เลย เราก็ดึงเปลี่ยนปึ๊บปึ๊บพอเสร็จแล้ว กด done เรียบร้อย ตอนที่เรากด start change เมื่อกี้เครื่องจะหยุดปล่อย ลมเข้าไปในขวด นะครับ นี่เรียบร้อย อันนี้คือเปลี่ยนน้ำเนาะ เวลาอาจารย์บอกว่าเปลี่ยนเป็นแอร์ให้หน่อย เราก็กด FAX ย่อมาจาก Fluid Air Exchange นะครับ กด FAX เขาจะถามยืนยันว่าจะเปลี่ยนใช่ไหม กด yes
FAX on 2, 0 millimeters of mercury.
มันก็จะถูกเปลี่ยนมาที่จากน้ำเป็นแอร์
FAX.
เช่นเดียวกันเวลาจากแอร์เป็นน้ำก็กดที่เดิม ซึ่งตรงนี้อย่างถ้าอาจารย์อนุวัฒน์
IOP compensated infusion on 2, 5 millimeters of mercury.
อาจารย์จะ เตะเอง นะครับ สามารถเตะได้ที่โหมด
Infusion.
extrusion อาจารย์สามารถเตะที่ foot switch ได้เองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พารามิเตอร์ของคัตเตอร์นั้นๆ อย่างที่ผมบอกครับว่าเครื่องนี้เวลาเราเสียบ ตัวคัตเตอร์หรืออุปกรณ์ที่เข้าไปที่เครื่องเขาจะรู้ว่าเป็น อุปกรณ์ประเภทไหน อย่างนี้ครับเขาจะขึ้น 23 gauge Ultravit 7,500 cut เวลาเราผ่าตัดนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม มาเช็คตรงนี้อีกครั้งเนาะว่า มันขึ้นตามที่เราใช้หรือเปล่า บางครั้งถ้า RFID มีปัญหา ตัวนี้จะไม่ขึ้น มันจะขึ้นว่า 23 gauge low speed ไอ้น่ามีปัญหาแล้วแจ้งผู้แทนเคลมได้เลย นะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นโหมดของการทำ vitrectomy นะครับ เริ่มมาจาก core vitrex
Custom proportional vacuum extrusion.
shape mode extrusion เวลาใช้ extrusion ให้ส่งตัว soft tip พร้อมกับสายสีฟ้านะครับ ตัวนี้ มันจะมีเข็ม soft tip soft tip ก็คือเข็มแล้วก็ตรงปลายเนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนเนาะเอาไว้ดูดน้ำออกจากตา อาจารย์จะใช้ตอนที่จะเปลี่ยนจากน้ำเป็นแอร์ แล้วก็ใช้ soft tip เนี่ยดูดปื๊ดออกมา แล้วยิงเลเซอร์ปุ๊บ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 พอยิงเสร็จ น้ำที่มันซึมอยู่ใต้ retina ครับมันจะขึ้นมาแล้วเราก็ใช้ soft tip เนี่ยดูดปื๊ดนะ โอเค ต่อมาโหมดเลเซอร์
Laser.
โหมดนี้ก็สามารถใช้ soft tip ได้เช่นกัน ที่ขึ้นเตือนก็คือเรายังไม่ได้เสียบเลเซอร์เนาะ แต่ปกติเวลาเราเข้ามาโหมดนี้ถ้าเราเสียบเลเซอร์แล้ว มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมา ถามว่าเราใส่ doctor filter หรือยัง สำคัญนะครับ เวลามันเด้งขึ้นมาให้ไปเช็คที่กล้องก่อนว่าดันตัวฟิลเตอร์เข้าหรือยัง อย่าเพิ่งกดปิด <laughs> กดปิดปุ๊บ ลืมเช็ค อาจารย์ยิงปุ๊บ เรียบร้อยตาบอด <laughs> เนาะโอเค เวลาใช้นะครับ มันจะมีโหมด standby กับ ready mode ถ้าอาจารย์เราจะยิงละก็ให้มันกด ready mode มันก็จะขึ้นตรงเนี้ยสีเขียวๆ ตัว Foot Switch Laser สามารถกดให้มันอาจารย์สามารถ control เองให้มันเป็น ready หรือ standby ได้ นะครับ จะเพิ่มจะลด power ทำได้หมดเลยนะครับ พอร์ตก็เหมือนกัน เวลาใช้เนี่ยครับ พอร์ตเลเซอร์จะมีทั้งหมด 2 พอร์ต ต่ออันไหนก็ได้นะครับ พอร์ตไฟต่อก็คือเสียบเข้าตรงๆ พอร์ตเลเซอร์ต่างกันนะครับ
มีเลเซอร์ไหม
เสียบเข้าไป
อืมพอไหม
แล้วก็หมุน ไม่ต้องก็ได้ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนจนกว่าจะพอแน่นปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นสีเขียว เวลาถอดหมุนด้วย <laughs> อย่าเพิ่งดึง เจอหลายที่แล้ว ดึงพืดหลุดเลย ถ้าเหลือแต่ขั้วสามารถเอาคีมค่อยๆหมุนออกก็ได้ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โหมดก็จะเป็นเนี้ย VFC ก็จะเป็นโหมดในการใส่
Viscous fluid injection.
oil หรือ remove oil เนาะถ้าจะใส่ก็เลือกเป็น inject เนาะถ้าจะ remove oil ก็เลือก extract
Viscous fluid extraction.
นะครับ แล้วก็
Linear fragmentation.
เวลาจะทำ เลนส์ drop หรืออะไรพวกนี้จะเก็บจะสลายเลนส์ที่มัน drop ไปอยู่ในส่วนของ posterior ก็ใช้ในส่วนของ fragmentation fragmentation เวลาใช้ใช้ยังไง เห็นไหมครับ มันเรืองแสงขึ้นมา เสียบช่องไหนก็ได้เนาะเวลาเสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้ง pop up ขึ้นมา เวลาเข้าโหมดเนี่ยปุ๊บขึ้นมา แล้วมันจะมีคล้ายๆเครื่องหมายเพลงนะครับ ที่มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เราต่ออะไรให้เรียบร้อย เอาตัวเนี้ยเวลามันจะมี T-way อะครับ
อืม
ในซอง T-way อะมันจะมี connector สีขาวๆอะครับ
อืม
เอามาสวมแล้วก็ใส่ที่ fragmatome นะครับ เสร็จปุ๊บ มันขึ้นเครื่องหมายมา เอา fragmatome จุ่มน้ำ
พริก
นะครับ จุ่มน้ำนะครับ ไม่ใช่ใส่ในตัว test chamber
อืม
บางทีเช็คตัว test chamber ใส่น้ำไม่พอ
อืม
เวลากด test ปุ๊บ มันจะขึ้น error เนาะ
เอาน้ำใส่ถ้วย
ให้เอาน้ำใส่ถ้วย แล้วเอา fragmatome จุ่ม แล้วกด play
อืม
ข้างหน้าเนี่ย มันก็จะทำการ test ก็จะเหมือน handpiece phaco เลย พอ test เสร็จก็ใช้งานได้นะครับ ส่วน 2 โหมดนี้ไม่ได้ใช้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น
Proportional forceps.
pneumatic forceps เนาะเราไม่ได้ใช้
Proportional scissors. Custom 3D vitrectomy.
มีคำถามอะไรไหมครับ เครื่องประมาณนี้
วันนั้นน่ะที่มันเลเซอร์ไฟตรงนี้มันก็ไม่ขึ้นตรงนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะวันนั้น
ใช่ แนะนำนะครับว่าไม่ควรเคลื่อนย้ายเครื่องไกลๆ อันตรายมากครับ part เลเซอร์ถ้าเป็นโมดูลทั้งหมดเลย ต้องเปลี่ยน 2 ล้าน แพงพอสมควร
อันนี้ประกันหมดเมื่อไหร่นะคะ
นะครับ ประกันหมดเดือนนี้ครับ เดือนนี้คือเดือนสุดท้ายแล้วประกันเครื่องนี้ 2 ปีนะครับ โอเค
อันนั้น
อ่ะสมมติวันนี้เราเสร็จเคสแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ กด end case ปึ๊บ เครื่องจะถามว่าเราจะจบเคสแล้วใช่ไหม ให้ turn off infusion หรือ FAX ใช่ไหมเราก็กดตรงนี้ให้มันเป็นเครื่องหมายถูก เครื่องจะปิด infusion กับ FAX ให้อัตโนมัติ
อืม
นะครับ แล้วกด yes
Infusion off.
มันจะทำการไล่น้ำที่อยู่ในคาสเซ็ตเนี่ยมาให้
ไล่
อืม
ก็รอมัน clean ไป
มันจะได้ปุ่มเพลงกูก็เคยเป็นอย่างนี้
เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีหน้า metric โชว์ตรงนี้ครับว่าเคสนี้
ใช้เลเซอร์
ทำอะไรไปเท่าไหร่ ใช้น้ำทำ vitrex ไปกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย จะโชว์ข้างบนเนี้ย anterior vitrex posterior laser อะไรพวกนี้จะโชว์หมด
แต่มันก็เลเซอร์ เลเซอร์มาสะดวก และ
ใช่
เนี่ย
เนี่ยครับ อันนี้ก็ถ้าคลิกเลเซอร์มันก็จะบอกว่าช็อตเลเซอร์เขาได้เท่าไหร่ เวลาอาจารย์ยิงเลเซอร์อาจารย์จะจดเนาะว่าใช้เลเซอร์ไปเท่าไหร่ มาดูด้านนี้หรือว่าดูในหน้า surgery ก็ดู
Custom 3D with laser.
ได้เหมือนกัน มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช็อตเลเซอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ เวลาเพิ่มเปิดไฟปิดไฟก็อยู่ตรงนี้ infusion ตรงนี้ MA ตรงนี้ นะครับ เสร็จถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ดึงอุปกรณ์ทุกอย่างออกเก็บ ไปทิ้ง แล้วก็กด eject
มันดูย้อนหลังได้ไหมครับพี่ค่าพวกนี้
ถ้า eject ออกแล้วดูไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ
ต้องดูก่อนแล้วก็
จะหายไปเลย
จดไว้ก่อน
ใช่ แล้วก็เวลาปิดเครื่องกดที่ option นะครับ แล้วก็ shutdown จบแล้วครับ เครื่องความเร็วก็จะมีประมาณนี้ สิ่งที่ยากก็คือจำพวกโหมดพวกนี้แหละ แรกๆอาจจะงงๆหน่อย แต่ถ้านานไปแล้วมันก็จะไม่มีอะไรละเครื่อง ประมาณนี้ครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ
พี่คะอย่าง event log เนี้ยค่ะที่ว่าเราเกิด error เข้าไปดูตรงไหนนะคะ
อ๋อ มองเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ เข้า Option นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า Event Log อยู่
อันนี้สีมันบอกอะไรบ้างอะพี่
สีเขียวคือเป็นแค่เตือนเฉยๆ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองหรือสีแดง อันนี้ซีเวียละ สีเหลืองเริ่มมีอาการแบบ
เหมือนไฟแดงไฟเขียว
กลางๆ ใช่ ถ้าสีแดงคือไปต่อไม่ไหวแล้ว
สีเหลืองต้องแก้ไขแล้วถึงทำต่อได้เหรอคะหรือว่า
แนะนำให้เป็นอย่างนั้นดีกว่าครับ แต่ถ้าสีแดงคือจบแล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ได้
เมื่อวานเป็นไงบ้างอะที่ช่างเข้ามา มีอะไรไหมคะ
เนี่ยครับที่ผ่านมาก็จะเป็นสีเขียวที่ผ่านมา
ก็ดีหมดสิ